สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ประจำเดือน ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดลัคนาสถิตราศีกันย์ ในเดือนตุลาคมนี้ ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของโอกาสทองในเรื่องของหลักทรัพย์ความมั่นคง บ้านรถยนต์และที่ดินนะคะ ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีดวงดาวโคจรเข้าสู่เดือนตุลาคมดังนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถัดมาก็เป็นดาวพระอังคาร ยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ เก้า ตุลาคมถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระพุธ ยกเข้าสู่ราศีตุลวันที่ สิบเก้า กันยายน ถึง เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโคจรพักองศาวันที่ สอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถัดมานะคะ ดาวพระพุธนะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ ยกเข้าสู่ราศีกันอีกครั้งในวันที่ สิบ ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโคจรพักองศาในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ถึง ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพฤหัสบดี ยกเข้าสู่ราศีธนูในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ถัดมานะคะเป็นดาวพระศุกร์ ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระเสาร์ ยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ถึง สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระราหู ยกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็เป็นดาวนะคะ ที่โคจรยกย้ายประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาราศีท่าน โปรดติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะ ราศีกันหรือ ลัคนาราศีกัน เป็นราศีแห่งปลายธาตุดินชั้นที่สาม และเป็นดินแห่งความชุ่มชื้นนะคะ ราศีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีผิวพรรณดีนะคะ มีความชุ่มชื้น เหมือนมอยเจอไรเซอร์นะคะ ฉะนั้นคนราศีนี้เป็นคนที่มีความสุขุม มีหลักการและมีเหตุผล ด้วยดาวพุธเป็นดาวประจำตัว จึงทำให้มีความสามารถ ในด้านการคิด มีหลักการในด้านของการพูด มีเหตุผลที่ดีและ รู้จักพูด มีหลักการ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่ราศีตุลในช่วงวันที่ สิบเก้า กันยายนถึง เก้า ตุลาคมนะคะ โคจรในเรือนของกระดุมพระคือการเงินหรือรายได้นะคะ ทีนี้ดาว พุธนะคะ มาจากเจ้าเรือนของ กัมมะด้วย กัมมะก็คือการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ จึงทำให้เจ้าชะตาช่วงนี้มีความกระตือรือร้น ในเรื่องของการ เงินนะคะ และเรื่องของความมุ่งมั่นทางการเงิน หรืองานที่จะก่อให้เกิดรายได้ทางการเงิน การงานนะคะ จะก่อให้เกิดรายได้ทางการเงิน ดาวพุธนะเกี่ยวเรื่องกับ การติดต่อการพูด การเจรจา การติดต่อสื่อสารนะคะ พูดแล้วได้เงินได้ทองนะคะ เป็นช่วงที่ เอ่อดาวโคจรมาส่งผลในเรือนของการเงินนะคะ และก็โคจรเป็นสุญญพาหะนำหน้าลัคนาด้วย จึงส่งผลที่ดีในเรื่องของการงานการเงินในจังหวะช่วงนี้นะคะ และขณะเดียวกันนะคะ ดาวพุธคือดาวประจำตัว ของราศีกันนะคะ เป็น ดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรเดินหน้าถอยหลัง เข้าสู่ราศีกันอีกครั้งในช่วงของวันที่ สิบ ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายน ในตำแหน่งเกษตราธิบดี คือความหนักแน่นมั่นคงและถาวรนะคะ และ ตำแหน่งมหาอุดแปลว่ามากมายและสูงส่งนะคะ และยังได้เกณฑ์ก็คือนาระอุดมเกณฑ์เป็นเกณฑ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ เกณฑ์แห่งความสำเร็จ เมื่อดาวพุธโคจรทับลัคนานะคะ จึงเป็นเกณฑ์เรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานโคจรเข้ามากลุ่มจุดเกิด ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อการเจรจาหรือในเรื่องของการพูดการติดต่อการประชาสัมพันธ์งานขายเซลล์ หรืองานที่เกี่ยวกับ การที่จะต้องทำเกี่ยวกับอุปกรณ์สื่อสารหรือไฮเทคเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์งานเขียนงานพูดนะคะ จะมีงานเข้ามามากมายนะคะ จึงส่งผลดีนะคะ ในเรื่องของความมั่นคงแห่งหน้าที่การงานของท่าน และในช่วงของวันที่ สอง ตุลาคมถึง ยี่สิบ ตุลาคม เป็นช่วงที่ดาวพุธนะคะ โคจรพักองศานะคะ จึงส่งผลในเรื่องของความคลาดเคลื่อนหรือความล่าช้าในเรื่องของการงานในช่วงนี้นะคะ ประมาณ สิบแปด วันนะคะ แต่ก็สามารถที่จะผ่านไปได้ เพราะว่า ดาวพุธเนี่ยได้มาตรฐานคือ เป็นเกษตรแล้วก็มีตำแหน่งเป็นมหาอุดนะคะ จึงทำให้ท่านสามารถที่จะแก้ไขหรือปัญหาต่างๆที่เข้ามาสามารถที่จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกันในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ได้ เอกนระอุดมเกณฑ์ ณระสุริยะเรืองรังสี โสระชีวะโดยมีถูกต้อง สามองค์เทพโสภีกุมรัก ดวงชะตาใดดั่งพร้อมยศนั้นนาพันนะคะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์มาจากเรือนวินาศนะคะ โคจรมาทับลัคนาได้องค์เกณฑ์ ฉะนั้นจึงเป็นเกณฑ์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะ ส่งผลในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน อำนาจวาสนาและบารมี และความมั่นคงในเรื่องของการติดต่อนะคะ คือจะมีปัญหาเข้ามาให้ท่านที่จะต้องคอยเขาเรียกว่าแก้ไขนะคะ กับปัญหาสถานการณ์ต่างๆนะคะ และก็จะสามารถทำสำเร็จรู้เรื่อง ไปได้ด้วยดีด้วย ดาวได้เกณฑ์ของราศีนาระนั่นเอง ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระศุกร์ โภคสมบัติให้ทายศุกร์นะคะ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือการเงินรายได้ และเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะคือ ความสุขความสำเร็จสุภมงคลนะคะ การดำเนินชีวิตวิถีชีวิตนะคะ โคจรเข้าสู่เรือนของวินาศนะคะ วินาศคือปัญหาไม่คาดคิดปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็การควบคุมการบริหารจัดการไม่ได้นะคะ จึงส่งผลในช่วงที่ดาวพระศุกร์โคจรเป็นวินาศเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินนะคะ ในการเงินเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่ามีรายจ่ายนะคะ มีรายจ่ายมากกว่าปกตินะคะ หรือช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ให้ใครยืมเงินยืมทองนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินแบบใต้โต๊ะ เพราะว่าวินาศนั้นคือปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แต่ทีเนี้ยเงินที่ได้มาก็ต้องระวังอาจจะมีรายจ่ายเป็นเงาตามตัวนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาแป๊บเดียวเอง สามสิบ วันนะคะ ก็ส่งผลไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะคะ ก็คือเป็นช่วงที่เราเราอาจจะมีรายจ่ายที่ใช้จ่ายมากกว่าปกตินั่นเอง ถัดมานะคะ เป็นดาวพฤหัสบดีนะคะ ปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัส ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ราศีธนูในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในมาตรฐานเกษตราธิบดีคือความหนักแน่นมั่นคงและถาวร และยังได้เกณฑ์ก็คือปฐมเกณฑ์ ก็คือพระหัตถ์สีทรงศักดิ์ช่ำช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนา หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงนะคะ จึงเป็นช่วงเวลาในรอบ สิบสอง ปีนะคะ ที่ดาวพฤหัสโคจรมาได้เกณฑ์ จึงเป็นเกณฑ์แห่งความหอมหวนนะคะ เกณฑ์แห่งความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่รักและเมตตานะคะ แล้วก็เกณฑ์ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ และยังได้นระอุดมเกณฑ์นะคะ ก็คือณระคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเร่า สหัชชตนุพันธุเขาอปัตนิแลลาภานะคะ คือดาวพฤหัสโคจรมาได้ณระอุดมเกณฑ์นะคะ คือดาวพฤหัสอยู่ในภพที่สี่ ฉะนั้นจึงเป็นเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาที่ส่งผลเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทางด้านหลักทรัพย์ ฐานะความเป็นอยู่บ้าน รถยนต์ ที่ดินหรือการสร้างบ้านโรงงานห้างร้านบริษัทนะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ สอง จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในหน้าที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์นะคะ หรือจะได้รับเอ่อความสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทำให้ตัวเรานั้นมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงก่อให้เกิดความมั่นคงขึ้น สาม สำหรับท่านใดนะคะ ที่จะเอ่อมีเกณฑ์ เรียกว่าคนรักนะคะ ได้เจอคนรักหรือคู่ครอง จะได้คู่ครองที่ค่อนข้างเอ่อเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีฐานะความมั่นคงเรื่องของความเป็นอยู่หลักทรัพย์เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคชะตาที่นำพามาให้เจอนะคะ ถัดมานะคะ ก็เป็นดาวพระเสาร์นะคะ ดาวพระเสาร์โคจรยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยมาจากเรือนของปุตตะ ปุตตะคือบุตรบริวารโปรเจกต์งาน <coughs> โครงการการเสี่ยงโชคนะคะ หรือความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนของพันธุนะคะ ก็คือ ญาติพี่น้องวงศาคณาญาตินะคะ หรือเกี่ยวกับหลักทรัพย์บ้านที่ดิน ฉะนั้นจึงเป็นเกณฑ์จุดการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เช่น การเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงบ้านใหม่อะไรใหม่ๆนะคะ อย่างค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะคะ ในเริ่มต้นในเรื่องของการทำบ้านใหม่ การมีรถใหม่นะคะ เพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรมาได้นระอุดมเกณฑ์นะคะ แม้จะเป็นดาวที่เราแห่งความล่าช้าความหนักความเหน็ดความเหนื่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้โคจรเสริฐแล้ว ยังไงก็ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาชีวิต ได้อย่างมั่นคงนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระอังคารโคจรเข้าสู่ราศีมีน ในตำแหน่งจุลจักรในช่วงของวันที่ เก้า ตุลาคมถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนของสัจจะคือเพื่อนฝูงสังคม การติดต่อหรือพี่น้องท้องเดียวกันนะคะ โคจรเข้าสู่ของเรือนปัตตนิ ปัตตนิคือคนรักหุ้นส่วนคู่ครองคู่กรณีหรือว่าคู่สัญญาหรือพันธมิตรนะคะ ฉะนั้นจึงก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการติดต่อนะคะ การสังคมหรือธุรกิจนะคะ หุ้นส่วนกันทำให้นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของการได้คบค้าสมาคมกับเพื่อนหรือหุ้นส่วนนะคะ นำก็มาซึ่งการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถัดมานะคะ อันดับสุดท้ายเนี่ยก็เป็นดาวพระราหูนะคะ โคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภ มาตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ดาวพระราหูมาจากเรือนอริคืออุปสรรคปัญหานะคะ เอ่อ คู่แข่งหรือว่า เอ่อ โคจรเข้าสู่เรือนของสุภะคือสุภมงคลความสุขความสำเร็จ การครรลองชีวิตหรือวิถีชีวิตนะคะ ต่างประเทศหรือผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะ หรือผู้ใหญ่ในระดับสูง จึงทำให้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงคือ หนึ่ง จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ หรือต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ สอง ในเรื่องของการทำงานอาจจะมีเกณฑ์การงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการส่งออกนะคะ หรือการ เอ่อ ได้ทำงาน กับ ต่างประเทศ หรืองานที่เกี่ยวกับ Import Export เป็นต้นนะคะ สาม หรืออาจจะมีเกณฑ์การร่วมทุน ลงทุนนะคะ ธุรกิจข้ามชาติต่างประเทศนะคะ จึงส่งผลดีในเรื่องของความสำเร็จนะคะ หน้าที่การงานนะคะ ทำให้การงานนะคะ เป็นที่ยอมรับนับถือ นะคะ ถัดมานะคะ ดาวพระราหูเนี่ยโคจรนะคะ ซึ่งมาจากเรือนอรินะคะ เดิมเนี่ยไปอยู่เรือนของการงาน ฉะนั้นแปลว่าการงานที่ เอ่อ เราบุกเบิกเริ่มต้นหรือว่าทำมานะคะ เป็นช่วงนี้จะเป็นเกณฑ์ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะคะ งานที่ทำมาเริ่มจะมีเกณฑ์ส่งผลที่ดีต่อนะคะ ชาวราศีกันอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาสู่ดวงชะตาของท่านนะคะ ของชาวราศีกันนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันประสบโชคดีมีความสุข ความสำเร็จด้วยประการนี้ทั้งปวงนะคะ